ครับ
ครับ
โอ้โหได้รถใหม่อีกแล้วนะ
นี่รถเคน
ใครซื้อให้ครับนี่ ใครซื้อให้
โอ้
ไม่ใช่ใครจ่ายตังค์ล่ะ ใครซื้อให้
แม่ปู
แม่ปูซื้อให้นะโอ้ยชื่นใจแม่ปูยังครับ ชื่นใจก่อน เฮ้เอ้ยจุ๊บโอ
อู้น้ำลายเต็มเต็ม
้ยโอ้ดีใจไหมดีใจไหม ไหนโอ้ยดีใจได้รถใหม่ด้วยโอ้ย
ได้รถเคน
ได้รถเคนด้วยโอ้ยพีทไหนทำท่าดีใจหน่อย ดีใจหน่อยไหนดีใจทำไง
โอเคไต
ไหนโอ้ดีใจทำท่ายังไงครับ ยกมือขึ้น โอเค
โอ้
ว้าว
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 ว้าวหลุดเลย
เปิดมาพังเลย
พังหมดเลย
พังหมดเลย ไหนเอาแม่ปูประกอบให้หน่อยครับไหนประกอบใหม่ๆก่อน
ให้แม่ใส่ให้ก่อน
ไหนแม่ปูใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
ได้
โอ้โห ไหนถอดออกก่อนครับถอดถุงออกก่อนกระดาษกาวครับ พ่อเล่นด้วยได้ไหมครับ
ด้วย
โอเค
เอาอันนี้
ครับผมนี่อู้อันนี้ให้พ่อเล่นอันนี้นะ แล้วโอ้ล่ะไหน
เอา
โอ้ได้แล้ว
เนาะ
ติ้งนองติ้งตองติ้งตองโอเคอยู่แต่จ้าเจ้ายึง
ไม่ต้องทำยังไง
เป่าให้มันครับไปชดไปเถอะ พีทครับเอ้า ดูม เดี๋ยวปูไอครับตอนนี้ไอ
อ๋อ
ว้าวอุ้ยหมุนได้ด้วยอุ้ย
กินลูกชิ้น
อุ้ยสุดยอดเลย
กินลูกชิ้นด้วยนะครับ
ไหนไหนยกหน่อยยกตรงนี้ไหนไหน ไหนโอ้มีเกลียวด้วยเกลียวตรงนี้ โอเคยกปูนขึ้นบอก ยกขึ้นได้เตอร์พีท ผม
จำพลมเอ้ยผัดออก
นู่นพัดลม
อ๋อมัมด้วยมัมด้วยเป่าเองด้วยเป่าเองด้วยใครเก่ง
ไหน
โอ้ อะ
มาอ้ำไหนอ้ำก่อนเนอะ
มามามาอ้ำด้วยอ้ำด้วยหนึ่งสอง อ่ะ
อย่างนี้แล้วมัมก่อนมา
เอา
ไหนพิษ
อ้ำ
เดี๋ยวพ่อไม่เปิดให้อีกเด้อเดี๋ยวพ่อไหนเดี๋ยว เอานี่มากินเลยไหน ไหนพ่อพีทครับพีทครับ
นี่เขาใส่ตรงนี้ป้าแม่จะบอกให้นี่เขาใส่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
โอ้ ซื้อรถใหม่ยังไม่เติมน้ำมันเลยเอาเติมน้ำมันก่อนครับ เอาพีทเติมน้ำมันนี่ลูกชิ้นตัวเนี่ย นี่ลูกชิ้นก่อนนะเติมลูกชิ้นก่อนเอ้า
ไม่งั้นไม่ต้องเล่นนะ
อ๋อ งั้นนะพ่อเอาไว้เด้อเอาไว้ให้เจ้าของเขาคืนเด้อ โอเคไหมครับ
ไม่
โอ้มีที่หมุนด้วยนะโอ้รู้อีกว่าตรงนี้โอ้เก่งจังเลยดูนี่มดขึ้นแล้วนี่มดเริ่มเลย มดขึ้นนะครับ อ่ะมานี่ก่อน โอ้ อ่ะเร็วเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยว
เขาทำแบบนี้หน่อย
โอเคอ่ะน้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วงั้นเดี๋ยวพ่อจะบอกเร็วๆโอ้กินก่อนเดี๋ยวพ่อบอก โอ้ย ทำยังไงล่ะเนี่ยไหนอันนี้เอาไว้ทำไม
อะไร
โอเค พี่ครับ คลิปนี้
กินข้าวเหรอเธอ
bye bye ก่อนเร็ว พีท bye bye คลิปก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
มานี่ bye bye ทางนี้
นี่ไอพี่เตือน
อุ้ยมีเสียงดังด้วยเอา bye bye ก่อน bye bye ปิดกล้องครับ
บ๊ายบาย
ปิดกล้องทางนี้ทางนี้โอเค